นี่ครับเพื่อนๆวันนี้เซตเอกมาแนะนำนี่เลย นี่เป็นไฟฉายแรงสูงนะครับต้องบอกว่าเป็นไฟฉายแรงสูงแล้วนะเป็นไฟฉายแรงสูงเพื่อนๆจะเอาไปใช้เป็นไฟฉายหลักก็ได้ เนื่องจากมันมีความสว่างที่สว่างมากๆโคตรสว่างเลยแหละนะแล้วก็สามารถใช้เป็นไฟฉายสำรองก็ได้ เนื่องจากมันมีขนาดเล็กนะกระทัดรัดเลยพกติดเอวนะพกใส่รถมอเตอร์ไซค์ใส่ลิ้นชักรถยนต์นะหรือจะพกพาติดรถติดบ้านไว้ดีนะครับเพราะตัวนี้มันสว่างมากๆนะตัวนี้มันออกแบบมาดีนะสวยนะครับดูดินะครับขนาดกระทัดรัดด้านหน้านี้เป็นเลนส์นูนขยายนะแรงสูงแบบนี้มาให้นะครับซูมเข้าซูมออกแบบนี้ นะด้านหลังมีไฟอีก1จุดนะครับด้านหลังนี่มีไฟสีขาวและสีแดงนะแล้วก็นี่ครับช่องชาร์จนะครับมีช่อง USB เป็นช่องชาร์จ USB เรียกว่าเป็นแบตสำรองให้เราได้นะครับในยามฉุกเฉินอย่างเวลาแบตโทรศัพท์หมดนะใช้ช่อง USB ตัวนี้ชาร์จเป็นแบตสำรองได้เลยนะแล้วก็มีช่องชาร์จนะตัวนี้เป็นไฟฉายแบบช่องชาร์จที่เป็น Type C นะใช้ร่วมกับโทรศัพท์รุ่นใหม่ๆได้แล้วนะครับแล้วก็ในกล่องแถมสายชาร์จมาให้1เส้นนะครับเดี๋ยวขออนุญาตนะมาดูความสว่างกันเลยดีกว่านะครับขออนุญาตปิด ไฟด้านบนนะปิดเสร็จแล้วเป็นไงมืดไหม
มืดค่ะ
มืดเลยใช่ไหมครับมืดมืดเลยนะเดี๋ยวดูนี่ สว่างไหม
สว่างค่ะ
สว่างไหมครับ
สว่างค่ะ
นี่เห็นไหมกดอีกทีหรี่ลงมานะกดอีกทีหนึ่งเป็นกระพริบนะครับแบบนี้นะมืดไหม
มืดค่ะ
สว่างไหม
สว่างค่ะ
ดูยอดมะม่วง นะยอดมะม่วงมืดไหม มืดนะแต่ว่ามีวันนี้เป็นเดือนคืน15ค่ำนะครับมีแสงสว่างเล็กน้อยดูนะครับสว่างไหม
สว่างค่ะ
ลงมืดไหม
มืดค่ะ
นี่สว่างไหม
สว่างค่ะ
ดูด้านล่างดูด้านล่างดูด้านล่างมืดไหมด้านล่าง
ด้านล่างมืดค่ะ
ดูดิสว่างไหม
สว่างค่ะ
เห็นชัดเจนเลยไหม
ชัด
เอาลงเป็นไง
มืดค่ะ
นี่เอาขึ้นสว่างไหม
สว่างค่ะ
ซูมได้แบบนี้ครับเพื่อนๆซูมได้ไกลๆแบบนี้เลยนะซูมได้แบบนี้เลยปรับองศาไฟ อยากให้แบบเราระยะโฟกัสได้ขนาดไหนได้หมดเลยนะนี่ดูดิ เห็นปะ อ่ะนี่เห็นปะอ่ะดูด้านบนดูด้านบนดูด้านยอดมะม่วง มืดไหม
มืดค่ะ
ขึ้นไปสว่างไหม
สว่างค่ะ
อ่ะแล้วดูท้องฟ้าเดี๋ยวซูมนะคืนเดือน15ค่ำนะครับดูการซูมเข้าไปนี่ อันเนี้ยดูดวงจันทร์เห็นดวงจันทร์ปะนี่ เห็นดวงจันทร์ปะ
เห็น
เห็นปะนี่เห็นปะนี่มีแสงจันทร์เต็มดวงแล้วนะนี่เห็นปะดูไฟดิยังสว่างขนาดเนี้ย
เห็น
เห็นเป็นลำๆเลยปะ
เห็น
เนี่ยดูดิขนาดแสงจันทร์ขนาดนี้นะคืนนี้เป็นคืนเดือน15ค่ำดูดิ หลอดไฟเป็นลำๆแบบนี้เลยทุกคนโคตรสว่างเรียกว่าเนี่ยส่องไปหาดวงจันทร์อาจจะมองไม่ค่อยเห็นเนี่ยอ่ะขอขยับมาหน่อยเป็นไงเห็นแสงไฟไหม
เห็นค่ะ
เห็นเป็นลำๆเลยนะตัวนี้โคตรดีโคตรไกลนะครับนี่นะอ่ะแล้วขออนุญาตลงมานะครับญาตลงมานะครับกดทีหนึ่งนะที่ยอดมะม่วงกดทีหนึ่งจะเป็นหรี่ลงมาครึ่งหนึ่งกดทีหนึ่งจะเป็นไฟกระพริบแบบนี้กดทีหนึ่งจะปิดกดค้าง จะได้ไฟที่ท้ายไฟฉายแบบนี้นะครับเราเอาไว้ส่องในห้องเล็กๆนะครับที่เราไม่ต้องการแสงไฟพุ่งๆที่สว่างมากจนเกินไปมันแสบตาเอาไฟเล็กๆท้ายไฟฉายแบบนี้ใช้หาของเล็กๆน้อยๆครับแบบนี้โคตรดีนะกดอีกทีนึง เป็นไฟสีแดง แบบนี้ใช้เป็นไฟสัญญาณต่างๆ ได้เลยกดอีกทีนึงเป็นสีแดงกระพริบแบบนี้ เรียกว่าต้องบอกว่าใช้งานดีเลยเป็นไฟฉุกเฉินก็ได้นะครับโคตรดี เป็นไงครับเพื่อนๆโคตรดีดีจริงๆนะแล้วตัวเนี้ยนะครับที่เห็นความสว่างสว่างสว่างจัดๆแบบนั้นซูมไกลๆแบบนั้นนะ แล้วก็ ไฟนะมีลูกเล่น 2 จุดแบบนี้นะครับมันรวมอยู่ในไฟฉายตัวเล็กๆตัวเดียวแบบนี้ครับเพื่อนๆโคตรดีดีป่ะ ท่านเพื่อนสนใจนะครับตัวนี้เป็นไฟฉายแรงสูงแล้วถ้าเพื่อนสนใจกดสั่งซื้อที่ตะกร้าด้านล่างได้เลยนะครับ